เล่นดีกว่าเล่นเกมดีกว่าแชทพอเรื่องนี้พอละ
เพิ่งมาโลด
หอมปากหอมคอ ค่อยใหม่ๆอันนี้ระดับหมั่นไส้
อันดับแรกเราต้องไป เปลี่ยนเป็นชุดแก๊งก่อนนะ
กู
ไม่ทำจริงๆหรอ
บอก ร้านคอมไม่ครับไม่ ร้านคอมด้วยกันไม่น่ามาแซะกันนะครับไอสัตว์ร้านคอมเนี่ยรับหลังเนี่ยด่ากันยับกูไม่อยากจะบอกกูพูดแค่นี้แหละรับหลังกันเนี่ยเขาด่ากันยับ กูพูดเลย ด่ากันยับ ด่ากันแบบ ไม่ไหวเสียทรงกันหมดอะกูบอกเลย วงนอกรู้ใจวงในรู้มืออะไอ้เหี้ยกูอยู่ในวงการคอมนะมึงอย่าลืมนะ ไอ้เหี้ยมึงเป็นคนนอกมึงไม่เข้าใจหรอก ด่ากันยับ กูบอกเลย เอา ไปไหนครับ
ครับ
ไปไหนครับเล่นเกมขอเล่นเกมนะทางนั้นน่ะ
ดูแชทครับดูแชท
แชทคนดูบอกพอแล้วเลย เล่นเกมดีกว่า พอแล้วนะเล่นเกมนะ ดูแชทเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ใครส่งมาครับ
ปู่ครับ
ปู่
ใช่ครับปู่
ปู่ชื่ออะไรครับ
ปู่ชื่อเนแกนครับ
อ๋อ
ฮัลโหล ปู่ครับ
สัตว์
มีรถใช้หรือยัง
โอ้โหเสียงสองอีก
ครับปู่
แม่งเอ้ยปู่เฮี้ยนะหนาวยิงแม่งทิ้งเลย
อ๋อ คุณปู่อยู่ไหน
โอ้โหปู่นะสาปากี่ปู่กี่โอ้โห
พี่เสียงมันออกพี่เบาๆดิพี่ อะไรนะป้าไอ้ยไม่ใช่ปู่
จะเสียงสองทำไมอ่ะ
ปู่อยู่ไหน
มีเทรนปู่ด้วยเหรอวะเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยกูงงว่ะ
มาดิปู่อยู่ไหนอะ ได้ครับ
มีเทรนปู่ด้วยเหรอวะไอ้สัตว์กูงงเต็กเลยว่ะ
โอเคครับ ได้ ไปดิป่ะ เป็นอะไรครับคนนั่ง
อะไรครับผมงงมันมีเทรนปู่ด้วยเหรอครับหรือว่ายังไงครับมีเทรนปู่ด้วยเหรอ
ฮะ คืออะไรเทนปู่
เปล่าครับเห็นช่วงนี้มันเป็นเทรนกันครับว่าเป็นแบบมีปู่มีอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า เอาพี่อยากเป็นปู่หนูด้วยเหรอ
ใช่
นอกจากพี่อยากเป็นบ้าพี่อยากเป็นปู่ด้วยเหรอ
ไม่เป็นยังไม่อยากเป็น ไม่ครับแล้วจะไปไหนจะพาไปไหนครับเนี่ย
เอาเป็นอะไรน้ำตาลครับ
น้ำตาลมีอะไรครับปูอยู่เหรอ
ฮะ ปู่อยู่
อ๋อได้ครับต้องผมต้องสวัสดีครับคุณปู่หรือเปล่าครับ
อืมก็ได้นะ
ได้ครับ
แป๊บนึงร้านน้ำตาลอยู่ไหนอะ
ตรงนี้ครับ
โอเค
ได้ครับไปเลยครับไปเลยครับ ปู่ชื่ออะไรนะครับ
ในแกนค่ะไง
อันนี้ เนแกนได้ครับได้
ใช่
ขออนุญาตเช็คปู่หน่อยแล้วกันนะ
ได้เช็คเช็คเยอะๆเลย
นะครับได้คนไหนครับคนไหนคนนี้เหรอคนนี้เหรอ
หนักๆเลยหนักๆเลย ปู
เนี่ยเหรอปู่สภาพปู่
นี่ไงเอาของเราเก็บดิ
ฮะ
เนี่ยไปคันนี้ก่อน
ไปเอารถใครมา
รถ
ปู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  อันนี้ อันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้เบ้หนู
สวัสดีครับคุณปู่
ผมดูแก่ยังผมเพิ่งมาเอง
ผมหลานเปาครับสวัสดีครับคุณปู่
สวัสดีครับ
คุณปู่เป็นไรครับสวัสดีครับสบายดีไหมครับช่วงนี้
เปล่าเปล่าครับ ผมเพิ่งมาได้2 วันเองครับ
ดีขึ้นยังครับที่ป่วยไปครับที่เป็นโปลิโอหายยังครับอันนี้ที่ติดเตียง
โอ๊ยไม่ใช่ครับผมท้องเสียไม่ได้เป็นโปลิโอ
อ๋อที่ติดเตียงนี่หายยังครับอันนี้
ไม่ได้ติดเตียงอันนั้นเตียงข้างๆไม่ใช่ผม
อ๋อ ยังไม่หายแล้วใช่ไหมครับดีขึ้นแล้วใช่ไหมคุณปู่พอดีผมเป็นหลานไงผมเป็นห่วงไงผมไม่ได้เป็นไร
อ๋อ
อ๋อครับใช่ครับรู้จักกับ
ผมดูแก่จัง
คุณหลานนี่เนี่ยครับคุณอิมด้วยครับ
อะไรนะครับ
เป็น
เพิ่งรู้จัก
ปู่
เพิ่งรู้จักเมื่อวานเลยครับ
เพิ่งรู้จักเมื่อวาน
ใช่ครับเขาเป็นลูกของลูกผมอีกทีหนึ่ง
เป็นลูกของลูกและให้เป็นปู่งั้นผมเป็นหลานเขยได้ไหมครับอันนี้
ใช่
ขออนุญาตเป็นหลานเขยได้ไหมครับคุณปู่ชื่ออะไรครับอันนี้
ได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้วผม
ปู่ไม่ปฏิเสธหน่อยอะ
ปู่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนีแกนครับนีแกน
นี่แกนเรียกลองเรียกหลานเปาว่าไงหลานเปาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
เอา หลานเปาครับหลานเปา
พูดดีๆเถอะพูดแบบเอ็นดูผมหน่อยสิหลานเปาเป็นไงลูกลูกเอ้ยมา
หลานเปาเป็นไงครับ
กินน้ำกินท่าก่อนลูกเอ้ยมาเที่ยวมาเหนื่อยๆมาอาบน้ำอาบท่าก่อน
มันไม่ใช่พี่เปาที่เคยอยู่อาเทนาหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่อ๋อไม่ใช่คนละคนครับคนละ
อ๋อใช่นี่ใช่
นะครับเอารถรู้ได้ไงครับเพราะผมเคยอยู่เอเทนา
อ๋อผมอยู่โอเวอร์ไงครับ เราเคยตีกันนะหัวส้มๆผมจำได้ไง ใช่ไหมครับคนเดียวกันใช่ไหม
ปู่จำผิดหรือเปล่า
คนเดียวกันแหละเสียงนี้แหละ
ใช่เหรอ
อ๋ออันนี้ในแกนเหรอครับ
ใช่ครับใช่
อยู่โอเวอร์ ตอนนี้แล้วตอนนี้มาเที่ยวหรือมาทำอะไรครับ
มาฟาร์มเล่นๆครับมาฟาร์มเล่นๆเผื่อโดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ งั้นคงไม่ใช่ปู่กับหลานแล้วครับผมชื่อเปาครับอยู่เสียไม่ได้เคยอยู่
ฮะ
ATN ครับเคยที่คนที่คุณตีนั่นแหละ
เอ้า
อ๋อ
เอ้า
ไม่ครับผมว่าติมๆมาครับจะทำอะไรผมเลย
ครับผม ตอนนี้ที่ตีชนะ อาจจะชนะที่นี่นะอาจจะชนะที่นู่นนะแต่ที่นี่ขอนะขออนุญาต
เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวก็โดนครับ
คุณน่ะเหรอ
ไม่ใช่แต่ไม่ใช่โดนผมไงแต่อาจจะโดนแก๊งอื่นแก๊งโตๆเยอะ
บอกตัวเองก็ได้ครับบอกตัวเองไปก่อนก็ได้ครับตอนนี้ก็ขยันขยันฟาร์มหน่อยแล้วกันครับ
ๆครับผม
ตามทันตามทันแน่นอนครับรับรอง ตามทันแน่นอนครับ
ตามใครครับ
ไม่รู้ครับอยากตามใครก็ตาม
คุณปู่อะเขามีเรื่องกันเหรอ
เอาไม่เคยมีไม่เคยมีแค่เคย
อะไรนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ถูกฮะ
กระทืบเขาเฉย
เอาคุณปู่ไปกระทืบเขาทำไมอะ
เคยตีด้วยเฉยเคยตีด้วยเฉย
เข้าตู้คนแรกด้วยนี่จำไม่ผิดอ่ะ
แค้น
อ๋อ
ไอสัตว์เอากูหมดกันเลยนะ มันเรื่องอดีตไปแล้ว
โอเคครับโอเค
คุณปู่จะพูดทำไม
คุณปู่ทำไม
แล้วมันก็เขินๆนิดนึงไงผมเลยแซวเล่น
หลาน หลานหลานไม่โอเคไงเนอะไหม
อ๋อโอเคครับ
หลานปัดเป่าไม่โอเค
ฮะคุณปู่เนี่ยแกน
หลานโกนะ
อันนี้คุณปู่เป็นพ่อของใครครับเนี่ยอันนี้
ปันครับปัน
อ๋อปัน
ที่อยู่ 60อ่ะ60ป่ะ
ก็เลยเป็นปู่ของอีเมจ
ใช่ครับใช่ครับเพิ่งรู้จักกันเมื่อวานนะครับ
อ๋อ
ยืมรถอิมเมจจกปูนครับ
เขาคุยกับคนเยอะป่ะครับคุณอีเมจเนี่ยครับ
ไม่เห็นนะเมื่อวานเขาก็มาคนเดียว
เห็นไหมล่ะ
อ๋อใช่ครับเอาวางคุณก็ไม่ทักหาผมไม่จำว่าผมไม่ได้มา
อะอะไรเมื่อวานหนูทักหาพี่นะบอกว่าฮัลโหล
ไม่พี่เปามีรถให้ผมยืมไหมล่ะครับถ้าเกิดเป็นแบบ
เออว่ะ
ลูกเขยอะไรเงี้ยได้
เขาให้เป็นลูกเขยเมื่อไหร่อ่ะกูดันมีดให้มึงเลยอ่ะ
โอ้ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
อันนี้เต็มระบบเลยนี่ครับนี่อย่างนี้
มาล้อเล่นไม่เต็มระบบครับ
ดันให้ปู่หนูดันให้หนูดีกว่าไหม
อ๋อไม่ครับไม่ ดันอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวดันอะไร
น่าจะ น่าจะดันให้อิมเมจนะครับไม่ต้องดันให้ผมหรอกครับ
แล้วดันมีดไง
เพราะไงเดี๋ยวพี่เปาทำผมหายแล้วมันจะเสียใจเอา
อ๋อ
โอ้ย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 
ใครรักใครหายกันแน่ครับ
พี่เปาไงเดี๋ยวพี่เปาทำของผมหายมันจะเสียใจเอาไง
ก็ได้ครับตอนนี้เลยก็ได้ตอนนี้มีอาวุธยังครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อืม
อ๋อครับผมเพิ่งมาฟาร์มเนาะ เพิ่งมาฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
สู้ๆนะครับสู้ๆสู้ๆนะครับ
ยังมีบัตรนิวอยู่เลยครับจะทำอะไรผมเลย
ครับผม จะได้สู้แบบเป็นลงเป็นรองเป็นยังไงอ่ะจะได้เข้าใจความรู้สึกตรงนั้นบ้างอ่ะ เข้าใจคนอื่นที่ทำคนอื่นเขาไปเยอะจะได้โดนบ้างจะได้มันรู้สึกยังไงอ่ะเข้าใจปะเข้าใจปะเคยทำคนอื่นเขาเจ็บเคยทำคนอื่นเขาหนักอ่ะเออว่ามันรู้สึกยังไงเคยสะใจกับการใช้ชัยชนะ
ไอ้ พวกผมก็ชอบไปลองอยู่แล้วล่ะครับ เข้าใจครับเข้าใจครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครั้งนี้ คุณจะพ่ายแพ้ให้ผมเข้าใจยัง
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ไปบอกพี่อ้วนนะครับผมว่าทำตามหน้าที่ครับ
ผมบอกอย่างนี้ทุกคนอะ อยู่ที่นู่นคุณอาจจะเป็นใหญ่อยู่ที่นี่คุณก็โดนครับ
ไม่เป็นใหญ่ครับ
เอ๊ะทำไมแล้วเอาอย่างนี้เอาอันนี้สงสัยจริงแล้วทำไม โอเวอร์มาหมดเลยอะ มีอะไรหรือเปล่าเขามาเที่ยวกันเหรอ
นะครับ ผมก็มาเที่ยวกับ
มีโต๊ะจีนที่นี่ อ๋อมาเที่ยว
ไอ้หัวแก๊งนะครับหัวแก๊งให้ไปไหนผมก็ไปนั่นนะครับ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ถ้าเกิดอยู่ที่นู่นก็น่าจะโดนกระทืบเพราะถ้าเกิดอยู่คนเดียวอะ
อ๋อเข้ามากันหมดใช่ไหม
ถูกไหมล่ะครับ
เข้ามากันหมดเลยเหรอ
ก็เกือบครับแต่ไม่น่าหมด
อยู่ที่นู่นก็อยู่ที่นู่นอยู่ที่นู่นก็อยู่ที่นู่นก็โดนกระทืบเหรอครับ
มาเที่ยวเลยนะ โดนครับโดนแต่ส่วนมากไม่มีใครเอาลงอะไรเงี้ย
ถ้าอยู่คนเดียวอ๋อ อ๋อถ้าอยู่ที่นี่เหรอครับ
น่าจะมีนะผมว่า
อ๋อจะโดนกระทืบไหมครับ อันนี้
ไม่เคยครับ
อ๋อครับ
ส่วนมากคนเขากลัว
อ๋อครับผมได้ครับผมว่ารอคุณมีของก่อนดีกว่า ตอนนี้คุณอาจจะมีแค่ปากอะครับ
โอ้ย
ไม่ใช่ปากฉลามนะปากที่พูดอยู่ตอนเนี้ย
นะครับมีแค่นี้แหละครับตอนเนี้ย
ใช่ครับก็รอคุณมีของก่อนดีกว่าเราค่อยว่ากันดีกว่าแพ้ชนะไม่สำคัญอยู่แล้วครับแต่ผมอยากเล่นกับคุณใหม่
ได้ได้ครับได้
ครับผม คนออกเยอะเหรอ
โอ้ก็เอาสุดเกิน
<laughs> ไม่
หนูกลัวเลยเนี่ย
อันนี้ผมไปจบปูนได้หรือยังครับเนี่ย
ได้ครับตามสบายครับ
โอเคครับ
ไปฟาร์มมาเลยครับเร็วๆเลยครับ
ไม่แต่อิมเมจอยู่นี่แหละแล้วเขาเหงานะเดี๋ยวไปคนเดียวดีกว่า
คุณอินจะไปจกปูนกับคุณปู่OVER และคนนั้นหรือเปล่าครับอันนี้
ครับไปจุกปูนกับเปาดีกว่าครับป้า
อ๋อเข้ามาที่นี่เหรอ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเลือกของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.